กับสวัสดีพี่น้องสุขุสุคนมื้อนี้สาวไทบ้านม่านงานถวายอันไหว้ลำถวายอันปู่พญานาคเนาะ มาบ่ทันเขาเจ้าลำก่อนมานี่มาเบิ่ง มากับน้ากับแม่แม่แล้วนั่งฟังพุ่นมีวงดนตรีนำแต่เขาลำไปแล้วมาซ่ากันพากันไปกินข้าวหิวข้าวโอ้งามงามเด้อพี่น้องเบิ่ง งามงามพี่น้องเบิ่งดูพุ่นน่ะเขาเจ้าไหล จุดธูปมาจากพุ่นบ่มาจะใส่พุ่นนี่เขาจุดตรงไหนกันวะยาย ทางพุ่นบ่เขาละจุดมาจากทางพุ่นมั้งนี่ พุ่นน่ะพระเจ้าจุดโอ้งามงามพี่น้อง พุ่นน่ะ อยากให้พวกเจ้าเห็นเด้งามหลาย มื้อนี้เป็นวันลำถวายปู่สุทโธยาศรีพนมเราพญานาคทุกตนเนาะพี่น้องเนาะ อันนี้หมู่แปด สวยงาม พี่น้องเพิ่นจุดโคมเนาะโคมมันโคมกระทงเนาะโคมกระทงพุ่นอ่ะเพิ่นจุดอยู่มุมนั่นก็ลอยไปพี่น้องลอยไปนี่อยู่อำเภอท่าบ่อ จังหวัดหนองคายแต่อยู่ในเขตอำเภอท่าบ่อก็ลอยไปพุ่นลงน้ำโขงไปพุ่น ไปฮอดพุ่นแล้วก็สิไปหนองคายไปพุ่นพี่น้อง ยาวเหยียดเลย เบิ่งในของจริงงามๆพี่น้องนี่มันในคลิปวิดีโอบ่ใดแต่นี่งามมากเลยเรือไฟเพิ่นเรือหงส์ พามาชมงานล่ำพี่น้อง ประเพณีออกพรรษาและบั้งไฟพญานาค พญานาคโลกแล้วพี่น้องวันที่แปดตุลา คนก็ทยอยกลับบ้านกันสิเบิดละ
มีความหมายในตาเจ้า คืนที่เฮามองกันเป็นสวรรค์บ่หูสว
ลำม่วนม่วนพี่น้องเอ้ย
ง จากรักหลอกหรือลวง
ฟังลำกันเด้อพี่น้องเอ้ย เบิ่งคลิปก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe นำเด้อพี่น้องเอ้ยเป็นกำลังใจให้กัน
นำมาทวงอยู่เสม อ คือตาย
พามาเบิ่งกัน
ส่งบ่วาง
พระเจ้าจ้างงานลำประเพณี ออกพรรษา
เออ นา
มันอยู่ไก่เขาสู้ไหมพวกเจ้าเบิ่ง
ตามองตาเผาราไว้วัน ตามองกันทำให้ฉันละเมอ ใจ เพิ่งรู้ที่ว่าสายตาพี่เคยพามองแล้วบางอาจเป็นเพชร
ถ้าชมงานข้างในเสร็จแล้วพี่น้องล่ำเสร็จแล้วเฮาสิพามายังเรามืออาหาร อาหารที่เขาเจ้าขายขังอยู่ข้างฟุตบาทเนาะ มีทุกอย่างเลย อย่างจี้ไม้จี้หอยบ่จี้หอยมาละห้าบาทหอยนกกระทา มีอาหารการกินให้ขายให้ชาวบ้านนำ คนก็ทยอยกลับบ้านเลิกกันละ มามีแต่เด็กหน่อยเด็กหน่อยเนาะให้รุ่นมาก ไก่ ถุงเท่าไหร่เนี่ย
อันนี้สองโลอันนี้โลหนึ่งค่ะสามห้าค่ะ
อ๋อ
โลละสามห้า
โลละสามสิบห้า
สามโลร้อยค่ะ
สับปะรดพี่น้อง
สับปะรดค่ะสามโลร้อยถุงละสามห้า มาแม่ลูกมาซื้อซอยแม่จะถุงเลี้ยนี่
มีไก่ทอด เค เอฟ ซี เด็กหน่อยไก่แซ่บไหม ปู นี่เป็นปูย่างปู ไก่ไก่ย่างด้วย ไก่ย่างไม่ละห้าบาทนี่ว่าไม่ละเท่าไหร่ งานก็เลิกแล้วพี่น้องเขาย่อยแต่ก็ยังมีดนตรีอยู่เนาะ มาฮอลมีงานบันเทิง แม่เอาบ่รับปิ้ง ปลาหมึกนะ ไม่เท่าไหร่นี่
ขายของครับ
ไม่เท่าไหร่
ไม่สามสิบจ้ะ
เอาปะ
ไม่อะไร
สามสิบบาทเอาปะ
ห้าสิบค่ะ
เอาอยู่ปะ
น่ารักเป็นจอ
มากินละ
ปั่นจน
เอา เอาเบา กินเยอะๆ หมึกย่าง อันนี้หมึกอันนี้
บอกว่าถามว่าลูก
นี่น้ำจิ้ม
ไม้ละสิบบาทครับ
เอาปะกินปะ
มาสิบบาท
เออเอาอยู่ปะ
ซื้อมาฝากซองเหรอ
วันนอนนอนเรากัน สุกบ่นี่
ครับเดี๋ยวลวกไว้ครับมาอยู่นี่แป๊บหนึ่งครับ
อ๋อ
เลือกมาเลยครับ
เอาซี่ไหม เดี๋ยวกลับมาเอาเด้อพ่อค่ะ
ใส่น้ำแล้วนะครับ
ใส่เลยค่ะเปรี้ยวหวานเด้อ อันนี้เป็นอหย่างเขาเอิ้นอหย่างพี่น้อง ขนมน้ำตาลขนมอหย่างขนมเด็กน้อยเขาเอิ้นขนมอหย่างไม่สาว อันนี้เขาเอิ้นขนมอหย่างค่ะ
ขนมสายไหมปั้นครับ
อ๋อสมัยปัน
ปั้นสดครับ
ก็เห็นแต่เด็กน้อยกินพี่น้องสมัยตะกี้เนาะ ขนมน้ำตาลใส่ มีสายไหมปั่นโอ้บลูเบลอเลยมันจะหวานหวานพี่น้องหวานมากเลยผู้ได้เป็นเบาหวานได้กินเนอะ <laughs> อ๋อใช่ถูก อันเท่าไหร่คะน่ะ
ละเก้าบาท
อ๋อละยี่สิบบาทอ๋อ อันละยี่สิบบาทพี่น้อง งานก็เลิกแล้วคนก็ทยอยกลับบ้าน
ปั๊บเป็นนังค่ะ
คลิปนี้ก็พาชมงานเสร็จแล้วพี่น้องแล้วก็สาวไทบ้านก็สิกลับบ้านละ สร้างปลาหมึกไว้ก็สิไปเอาเนาะพี่น้องคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe ให้กับพี่น้องแล้วเป็นกำลังใจให้กันต่อไปในการทำคลิปต่อไปพี่น้อง อ่า ยังไงก็กดอย่าลืมกดกระดิ่งกด subscribe ให้ รอนปลาหมึกก่อนพี่น้องเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะพี่น้อง Thank you so much guys for watching. I come to the is a plantation of the Thailand have the so this market fair allow this uh this It's the squid everything to the barbecue squid. One piece ten baht. Waiting mama to my mama too. We have to go back home now. It's everyone here. See you next clip and thank you so much for subscribe and follow. Thank you so much guys. See you next time. Bye bye everyone. Bye bye.
ได้แล้วครับสี่ไม้ครับ
It's the seller he have the barbecue uh, squid is the one piece of ten baht. Yes. So we have the pork ball also and so have so many people like this. In the Thailand had a the big big pork as hot dog. This this barbecue is อันนี้เท่าไหร่คะเนี่ย This one piece five baht and it's ten baht. That's the big pork ball beef. That's and the dry uh, squid is the thirty baht for one piece. Everyone we come to Thailand to have the event to the this for the sale in the Thailand they have the คืออย่างพวก <laughs> They have the this uh sale everything this for the when the translation of the Thailand. Okay, see you next time, guys. Bye bye. See you. Bye bye. I got the one four piece for my dad. Is uh squid four piece.
We have to go back home. See you later. Bye. Uh, this one is Thai teacher make from the it's rice. It's dry rice. We have to put some the sugar. Have to cook this.
แย่
อันเท่าไหร่อันเท่าไหร่
ถุงละสามบาท
เอ่อ twenty baht per one piece. This one. Mama mama she buy this.
ย่าเอาไหน
Really yummy. Have put the some sugar. Sugar. พอแล้วแล้วแต่แม่ Mama she buy this, she like this. After we the, the, have the, the Thailand, they make steam steam rice and make the to dry and then fry from the sun. After to fry that and put the some the sugar heat.
เก้าบาท
ที่ทำยูทูบอันนี้พี่น้อง
อันนี้เนื้อจ้ะ
เนื้อแต่สาวไทบ้านบ่กินเนื้อไทบ้านกินอันนี้
อันนี้จะเป็นหมูกับปลา
หมู แม่ค้าประจำจะมาคลองถมจะมาซื้อนี่มีแต่ pork pork ball.
สี่สิบจ้าถามได้นะคะใช่ไหมจ๊ะ
เอาอันนี้สี่สิบบาทครับ
ใส่น้ำจิ้มเลยไหมคะ
อ่าแยกครับ